วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับคนละครึ่งเฟส 4 นะครับ เป็นที่ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4 ยืนยันโดยคณะรัฐมนตรีนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับสำหรับคนที่มี คนละครึ่งเฟส 3 อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ คลังเผยคนละครึ่งเฟส 4 เริ่ม 1 มีนาคม 65 นะครับ คนได้สิทธิ์เฟส 3 นะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ แต่กดปุ่มยืนยันในแอปเป๋าตังนะครับ ที่ก็มีสิทธิ์ร่วมโครงการไปต่อได้นะครับ ด้านนายพรชัยธีรเวชนะครับโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ที่เพิ่งสิ้นสุดโครงการไปเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 64 สามารถไปใช้คนละครึ่ง โครงการสิทธิ์ ช็อปดีมีคืน ที่เริ่มตั้งแต่ 1 มกรานะครับถึง 15 กุมภาพันธ์ 65 ได้ในขณะที่ผู้ใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนยังสามารถใช้สิทธิ์มาตรการคนละครึ่งเฟส 4 ที่จะเริ่มวันที่ 1 มีนาคม ถึง 30 เมษายน 65 ได้อีกนะครับ เพราะช่วงเวลาไม่ทับซ้อนกันนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ โครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะครับ ยัง ไม่ได้ข้อสรุปเรื่องวงเงินว่าจะให้จำนวนเท่าใดนะครับ เพราะอยู่ระหว่างรองบประมาณที่จะมาใช้ ในโครงการนี้นะครับ แต่ก็ซึ่งก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ไปแล้วนะครับ สามารถกดยืนยันที่แอปเป๋าตังได้เลยนะครับ แล้วก็กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างเตรียมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะครับที่จะเริ่มใน 1 มีนา 65 โดยเบื้องต้นผู้ที่ได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จำนวน 27.98 ล้านรายนะครับ จะต้องกดยืนยันตัวตนอีกครั้งผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แต่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ เหมือนการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนไว้เลย ก็จะต้องสมัครผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.konlakhrueng.com นะครับ สำหรับมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับปี 65 นี้นะครับ ที่เริ่มต้นตั้งแต่มกราถึง 15 กุมภาพันธ์ 65 ผู้ใช้สิทธิ์จะต้องเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สามารถนำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าและค่าบริการที่จดทะเบียน ภาษีมูลค่าเพิ่ม หนังสืออีบุ๊กและสินค้า OTOP นะครับ ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดตามจำนวนที่จ่ายจริงนะครับ แต่ไม่เกิน 30,000 บาท หากลดหย่อนภาษีได้นะครับ บุคคลธรรมดานะครับ สำหรับภาษีปี 2565 นะครับ ซึ่งจะ ให้ยื่นแบบและ ชำระภาษีนะครับในช่วง ต้นปี 2566 นะครับ สำหรับบุคคลธรรมดานะครับสำหรับภาษีปี 2565 นั่นเองนะครับ แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2564 ทุกมาตรการจบไปแล้วนะครับสำหรับมาตรการปี 2565 คือชอบดีมีคืน และมาตรการคนละครึ่งเฟส 4 นะครับมีช่วงเวลาที่ไม่ทับซ้อนกันประชาชนที่ต้องการใช้สิทธิ์สามารถใช้ได้ทั้ง2สิทธิ์นะครับเพียงแต่ว่ามาตรการชอบดีมีคืนต้องเป็นคนที่มี ภาระ ภาษีต้องจ่ายถึงจะได้ประโยชน์จากมาตรการที่ ซึ่งมีคนอยู่จำนวนไม่กี่ล้านคนต้องการมาตรการคนละครึ่งนะครับ ที่มีคนได้สิทธิ์ในเฟส 3 ประมาณ 28 ล้านคนนะครับ และจะได้รับ ข้อความนะครับให้ยืนยันนะครับ คนละครึ่งเฟส 4 ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือต้องรอรับข้อความนะครับแล้วให้ท่านผู้ชมกดยืนยันนะครับแล้วก็ลิงก์เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ เพื่อแค่ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นนะครับก็จะ สามารถ ใช้คนละครึ่งเฟส 4 ต่อไปได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ โอเคนะครับก็เป็นอันว่ายืนยันไปที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส 4 นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับ